มา ปี้น้อง ตั้งหม้อ บ่ต้องรีรออะหยัง เวลามาถึงแล้ว วัตถุดิบที่จัดสรรไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมพร้อมที่จะจ้งใส่หม้อแกงได้เลย อันดับแรกซุบไก่ก่อน โรยลงไป จะไคร้ แล้วก็หมูสามชั้น ก็ว่าใครจะใส่อย่างก่อนอย่างลูนก็แล้วแต่ความถนัดเนอะ ไม่ผิดกติกาใดๆ จากนั้นก็ตำเครื่องแกง มันก็มีอย่างนั้นเนาะ พริกแห้ง หอมแดง หอมเตียม ฮากะปิ ฮะ ก็มีแต่อั้นน่ะ มันใจ้มีอย่างนัก แกงบ้านเฮานะ ตำเข้าไปเต๊อะ มันตึงลำ ไว้หลังไปใจ๋ผมหม้อแกงสักกำเด้อ โอ้ ปวกโจ๊ะโฟะ ตาขว้างให้กำเนาะ ไว้ปิ๊กมาก็ตำพริกให้มันเลียกให้กำเนาะ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่กะปิลงไปตามสูตร มีหยัง ตำนู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่เข้าไป ก็เดี๋ยวก็ใส่ฮาเข้าไป โทษ ฮานี่เฮาต้องใส่นักๆหน่อยนึง อันนี้ผมใส่น้อยไปหน่อยนะ กั๋วมันเค็ม บ่ากองแล้วแล้วก้าก็เอาแก๋นครกเข้านืดนิดนืดนิดหื้อมันสามัคคีกั๋นเนาะ ได้ตี้แล้วบ่ก็เอาปากเข้าเคาะแก๋นครกแล้วก็โขกปากสองกำ อันนี้แล้วแต่สูตรใผสูตรมันเนอะ ต่อไปก็เอาปากกะล็อกน้ำพริกแกงเฮาลงไปจ้งใส่หม้อแกงได้เลยครับ และที่สำคัญบ่ได้ลืมเด็ดขาด ตักเอาน้ำแกงในหม้อแกงเนี่ยมาใส่ในครกเป๋นน้ำล้างครกนะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าน้ำวิเศษนะ ถ้าใผลืมไปแล้วนี่เรียบร้อยเลยเนอะ แล้วก็หะลงไปในหม้อแกง แต่บ่ดีใส่ครกลงไปตวยเนอะ อันมันจะลำล้ำไปนะ และแล้วก็เป๋นคิวของพระเอกของเฮา ไก่ปูโจงครับ จนก๋านตะวานี่ สีท่าจะเจ็บเนื้อเจ็บตั๋วขนาด ก็เลยต้องทำก๋านนวดหื้อเปิ้นหื้อหน่อยนะ ไหนๆก็ออกศึกมาเยอะละ เฮาก็จะค่อยๆนวดหื้อเปิ้นได้ผ่อนคลายสบายตั๋วหื้อหน่อยเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็คือก๋านเปิดหัวเนาะ เปิ้นฮ้องว่าขั้นตอนก๋านเปิดหัว อันนี้เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดที่อยู่ภายในนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการแช่น้ำออนเซ็น อันนี้ก็เพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่น และก็พร้อมที่จะใช้งานได้ในคราวต่อไปนะครับ ทำการขยับเขยื้อนร่างกายในอ่างออนเซ็น โดยหมุนไปหมุนมารอบๆ ถ้าขี้ไคลมันออก เฮาก็เอาปากสะแววตักขว้างไปไง ปะโธ่ น้ำขุ่นติ้ว จากนั้นเติมสารส้มลงไปด้วยบะเขือส้มน้อยหื้อสักสิบหน่วยเนอะปี้น้องเนอะ จากนั้นแถมสักสิบวินาที เฮาก็จะยูยีผักแคเข้าใส่ ผักแคหรือว่าผักกูลิงนั่นน่ะนะครับ ปะโธ่ ขึ้นตึขึ้นตึงปี้น้องเหย ยังบ่สาสมใจ๋เตื้อ เติมความขิวเข้าไปด้วยผักละ หรือว่าผักชะอมนะครับ เติมผักฮากลงไป อันนี้ปี้ข้างบ้านเปิ้นตื้นเอามาหื้อตะกี้นี่ เปิ้นบอกว่าใส่ลงไปตวยหน่อย ลำเน่อว่ะ ผมก็เลยใส่จัดหื้อเปิ้นกั๋นเนาะ บ่ากองว่าทุกสิ่งทุกอย่างหมดละหมดลึงไปแล้วบ่ เฮาก็จะรอแหมสักห้าวินาที แล้วก็เอาปากเข้าฟื้นกะลอบตอบไปหื้อสองคะเลิน จบสิ้นภารกิจพิชิตแกงปี ขอบคุณหลายๆ ครับ